O TEPPARAT ผู้รังสรรค์ของที่ระลึกเอเปค 2022 เปิดทศวรรษใหม่ CSV สร้างคุณค่าร่วม เร่งยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ผ่านการแสดงงานศิลป์ CRAFT NEXT O TEPPARAT The CSV Creator โดยภายในงานมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ต้นแบบ และเบื้องหลังชิ้นงานของที่ระลึกจากราชอาณาจักรไทย สำหรับผู้นำโลกในการประชุมเอเปค 2022 รวมถึงงานศิลปะสร้างสรรค์ เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชน อาทิ ชะลอมโมโนแกรม กล่องใส่เครื่องประดับดุนโลหะรัชตะหมื่นตอก กระเป๋าเรซินตีนจก ชุดที่นั่งมหภาค โนราราตรี ผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าด้วยทุนชุมชนโอท็อป นวัตวิถี บรรจุภัณฑ์วัชพืชพรีเมียม โดยชิ้นงานทั้งหมดจะจัดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ลิฟวิ่งแกลเลอรี่ 1 ชั้น 3 ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ครับในโอกาสนี้ผมเป็นตัวแทนของหน่วยงานภาครัฐนะครับโดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้เคย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำงานร่วมกับทางคุณ O TEPPARAT นะครับท่านดร.สุรภีโรจนวงศ์ในส่วนของงาน สำคัญของประเทศที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนนะครับในช่วงของการผ่อนคลายจากสถานการณ์โควิดนะครับก็ทำให้เรื่องของ
มันบังหน้า ลงหน่อยได้ไหม
การดีไซน์เรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับได้สร้างงานให้กับชุมชนที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อย่างแท้จริงที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือในเรื่องของ
บังหน้าทุกท่าน
การมีนักคิดการให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดจากประสบการณ์ของคุณ O TEPPARAT นะครับและจากทางสมาคม
การค้า
ส่งเสริม การค้าและส่งเสริมหัตถกรรมไทยของดร.สุรภีนะครับ วันนี้จึงเป็นงาน นิทรรศการ Craft Next นะครับของคุณโอซึ่งจะทำให้เห็นถึงความเป็นมาของ เรื่องของการ มีแนวคิดนะครับที่ทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์เรื่องของการแบ่งปันและสุดท้ายก็คือในเรื่องของการสร้างมูลค่านะครับก็ ถือว่าหน่วยงานภาครัฐเราได้ความร่วมมือจากทางภาคเอกชนอย่างดียิ่งถึงประสบความสำเร็จได้นะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ด้วยที่เราเน้นเรื่องของทุนมนุษย์เรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์มาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับก็ต้องแสดงความดีกับคุณโอนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านดร.สุรภีในการจัดนิทรรศการครั้งนี้นะครับโดยนิทรรศการครั้งนี้ก็จะจัดไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนชั้น 3 แห่งนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ คิดว่า จะเป็นเรื่องของการ เป็นการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ให้กับน้องๆ นักศึกษาเยาวชนและผู้ประกอบการนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาชมนิทรรศการ Craft Next First Edition by O TEPPARAT ที่นี่ครับสยามพารากอน
ดิฉันในนามของสมาคมการค้าส่งเสริมหัตถกรรมไทย แล้วก็สมาคมส่งเสริมและพัฒนาหัตถกรรมอาเซียนนะคะ ก็ยินดีให้การสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง เพราะแนวคิดที่การทำงานในเรื่องกระบวนการเสริมสร้างคุณค่าร่วมกันเนี่ยเป็นตรงกันเลย แล้วเราก็ทำกันมาตั้งนมนาน เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างได้ มีประสบการณ์นะคะแบ่งกันไปทำงานทั้งทางภาครัฐและก็เอกชนในฐานะคุณโอเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยล่ะนะคะในหลายๆด้านด้วย มีทักษะพิเศษมากๆเลยหลายด้าน ซึ่งหายากมากนะคะที่จะมีอย่างนี้นะคะในคนเดียวกัน ดังนั้นเองเนี่ยก็ช่วยสนับสนุนมา 50 ปีแล้ว ก็เห็นในความยากความลำบากนะคะที่ในการที่จะทำเพราะว่าเราต้องร่วมมือกันหลายฝ่าย เพราะฉะนั้นนี้อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านเลยจะเป็นใครก็ได้ จะเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้ประกอบการก็ได้ เพราะว่าหัตถกรรมเนี่ยเหมือนยาดำเลย แทรกอยู่ในสูตรของยาสมุนไพรทุกสูตรนะคะหัตถกรรมก็คือยาดำนั่นเองนะคะเราสามารถเอื้อประโยชน์ให้กับคนทุกรุ่นทุกวัยนะคะ เรียกว่า 360 องศานะคะ ให้ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนแก่คนพิการนะคนด้อยโอกาสเด็กเกเรผู้ต้องโทษใช้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะคะ ผู้ที่ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้อง หรือเกี่ยวข้องโดยตรงในเรื่องคราฟต์หรือเกี่ยวข้องในเรื่องวัตถุดิบนะคะเคยพูดอยู่เรื่อยแล้วไม่มีคอฟเฟอร์เลยโรงงานเนี้ยสิ่งเหลือใช้โรงงานก็ส่งมาได้ เศษเหล็กเศษอะไรใช้ได้หมดนะคะส่งมาอลูมิเนียมเรากำลังอยากได้เรากำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นหัตถกรรมได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเชิญเลย ถ้าใครสนใจนะคะมาคุยกันเลย ติดต่อมาได้เลยที่คุณโอหรือท่านที่รัฐมนตรีก็ได้นะคะ ที่สมาคมก็ได้นะยินดี มาคุยกันเลยค่ะว่าอยากทำอะไร แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันทำนะคะร่วมด้วยช่วยกัน
ครับที่ผมว่าสำคัญกว่า ชิ้นงานที่จัดแสดงตรงนี้นะฮะคือกระบวนการที่มันเกิดขึ้น กระบวนการที่ทำให้ชิ้นงานเหล่านี้เกิดขึ้นนะซึ่งเรียกว่ากระบวน CSV ตัวนี้หรือว่าธุรกิจจิตสาธารณะเพราะว่า กระบวนนี้มันเป็นกระบวนที่ซื่อตรงต่อตัวเรานะฮะ เป็นกระบวนที่ทำให้คนอยากจะทำให้สังคมมากขึ้นเพราะทำแล้วไม่ได้เข้าตัวไม่ได้เดือดร้อนตัวเองยังพอมีรายได้กลับมาช่วยอันนี้มันจะเปลี่ยนมันจะเป็นการพลิกโฉม แห่งการทำให้สังคม ตลอดไปถ้าเราทำได้แล้วนึกดูนะครับผมบริษัทขนาดเล็กอาจจะไม่ใหญ่ในวงการของผมนะฮะแต่เทียบกับบริษัทอื่นนี่เล็ก ทำได้ผมทำสร้างรายได้ชุมชนง่ายๆเลยสินค้าเอเปกเนี่ย ชุมชนได้รายได้ตรงแบบเป็นนับล้านบาทเราไม่ได้พัฒนาแล้วหยุดพัฒนาเสร็จแล้วต่อยอดให้เขาต่อยอดเสร็จตอนนี้มีของขายที่จีนงั้นเนี่ยนี่คือหนึ่งบริษัททำได้อะผมรวมผลิตภัณฑ์ทั้งหมดทำมา10,000รายการสมมติผมได้แค่100 ล้านชุมชนได้แล้วถ้าสัก1,000 บริษัทในประเทศนะครับ รายได้เหล่านั้นเนี่ยสามารถนำส่วนต่างกำไรเนี่ยเพิ่มให้ชุมชนเขามากขึ้นแทนที่การทำงานหัตถกรรมจะเป็นงานสำรองในช่วงที่ การเกษตรหรือ อะไรฮะอุตสาหกรรมหลักหรือสิ่งทำหลักที่เขาต้องทำงานหลักต้องทำเนี่ยว่างเขาถึงมาทำงานหัตถกรรมอีกทีนึงมันอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักก็ได้ เพราะเท่าที่ผมเดินทางมาทั่วโลกนะครับทุกคนมีภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมทางงานหัตถกรรมหมดแต่ผมเชื่อเลยครับว่าของไทยและของอาเซียนโดดเด่นที่สุดนะฮะถ้าทุกท่านเห็นด้วยนะครับโดดเด่นมากครับโดดเด่นจริงๆและที่สำคัญที่สุดคือเมื่อปรับเป็นรูปแบบที่ร่วมสมัยแล้วเนี่ย มันมีเสน่ห์มากมันมีเสน่ห์จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเชิญชวนครับทุกท่าน CSV เป็นคำที่เกิดขึ้นใหม่นะฮะอาจจะเรียกว่าการสร้างคุณค่าร่วมแต่สำหรับผมเรียกว่า ธุรกิจจิตสาธารณะนะครับถ้าทุกคนเริ่มกระบวนนี้ฝากสื่อฝากทุกท่านนะฮะช่วยกันส่งต่อให้ไปผมเชื่อว่าการทำให้สังคมโดยไม่เดือดร้อนตัวเองเนี่ยจะทำให้คนตัดสินใจทำเพื่อสังคมมากขึ้นหลายเท่าตัวและนึกดูนะครับสังคมโดยเฉพาะ ฐานราก ที่เราพร่ำพูดกัน ไม่ว่าจะภาครัฐภาคเอกชนพร่ำพูดกันเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก อันนี้แหละครับจะเป็นรูปธรรมที่แท้จริงของการเริ่มสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากหรือเศรษฐกิจชุมชนครับขอบคุณครับ